เอาไหนที่ล่ะ
มาจากบาทไอซื้อมา
ค่ายนี่ไม่ต้องห่วงกัน อยู่ตลอด
ติดไปอยู่
จนสูงสูง ช่างคนเร่งเราช่างคนเร่งเราเลย ลงซาซา
โอ้ยชีวิต
ครับครับมันไม่ได้ปล่อยหรอกให้เล่นเต็มที่รถ
ตัวกันค่าโคตร
ตัวเร็ว
ไว้พ่อไหนซื้อ
จะบันทึกหรอ เอา
ลงซาซาตกใกล้ใกล้ได้หลายสราชวงศ์ปัจจุบันจงโชคดี
ถึงเหรอ
สาม สองหนึ่งไป
โอ้โห บาทอีกลูก
ขึ้นคักขึ้นแน่แท้
ไปได้นะครับ
มีกล่องยังอยู่บ่ตัว
ทิศทางดีมากมาก
เออ ปั๊บปั๊บ
ลองคุณกดเบิ่งนอก
เมื่อวานออกจากฐานลง
หน้าบ่
บ่มา
เออเอาไหมเอาขึ้น
ดับแล้ว
อันนี้ไปเอาตัวนั้นก็ได้
ได้สูงมาก
เดี๋ยวเด้อ
สี่สิบ มาฟ้า หยุดใจเดียว สมควรแก่เวลา
สิกลับกล่องแล้วเนาะ เฮ้ย เอาสิกลับแล้ว
ก็เป็นคนบินให้สูงนะครับ
ได้แล้วบ่
เออ
รอหัวไฟแยกนะ หัวไฟแยกเปิดเรียบร้อย
สี่ร้อยอีก
ไปทางเมื่อสี่ร้อยร้อยสาม
หางดี
เออ บอก เที่ยงกิโลก็เฮ็ดผักแต่บอกเที่ยงกิโลก็ดี
ควรระเบาเลย
เมื่อวานนี่หมูก็ผ่านจะเบิดมือ ที่เพิ่นที่ผ่านนะครับว่า
มันล่มเนาะ
อันนี้ที่เราผมว่า
ล่มชื่อดอก
แม่มัน
ร้อยสิบคะแนนผ่านไป
ว่านบั้งไฟสิผ่านเบิดคูบัง
ขนาดล่มก็ได้สามร้อยสามสิบกว่าคนนี้ผมว่า
มันออกเป๊ะ
มื้อนี้ล่มบ่ส่งปานใด
โยกเบาๆลูกเบาๆ
ๆว่าลงมัน
ว่านขนาดโตนทางกันสามร้อยสามสิบกว่าอยู่
ไปเล่นพึ่งใครบ่มัน โอ้ บ่ได้เล่นใครอยู่หรอก ตาแถวเอ้ยพอใครอยู่เขาไปเล่นใคร
เลยคนที่หมู่
บ่เฮาคนว่าแต่เขาสิให้หรือบ่ให้ว้ายลงทำกันนี่
ท่าจีเลย
โอ้เจริญยังเด้ออย่าเป่าฟัน เอาเวลาตอนนี้นะครับเวลาในตอนนี้ตามแต้มของตอนนี้ หนึ่งร้อยกับห้าสิบคะแนนแล้วนะครับ
โอ้จะได้กับสามร้อยห้าสิบพัน
ให้แพ้มันบ่แพ้ดอก
ด้านซ้ายของกลุ่มควัน
มันมีแต่สิกิน
กินเลยนะครับ
ตา
กินก้อนบังวะ
แม่นครับ ผมว่าสิบผมว่าสิบห้าวิ
บอกขันมา ขันมาข้างล่างแล้ว
โอ้
มันดูดเลยเด้
แม่นบ่
คนเดินมาจะ
แม่นมือนี้ลมมา
มื้อ
สี่ร้อย
หุ่มเลยเด้
มื้อนี้แม่นบ่
เนาะ
ครับ
มีร่มมาหอด
อ๋อ
ขันมา
มันจะน้ำแต่ดี
มาข้างล่างปัดดิ่งเลยเด้ บ่ส่งขึ้นมือว่าน
เมื่อวานน่ะลงทรงไป
มือว่านส่งจนสุด
เบิ่งในเส้นควันเด้อท่านเด้อกับเบิ่งกันไปน้ำนะครับ
ตลอด
บ้อมก็แล้วตะหลุมกัน
ในเส้นควันนะครับเลขสี่ร้อยนะเบิ่งก่อนนะครับเบิ่งกันไป
ยังของ ของผู้ใดวะ
ดูดีๆตอนนี้ร้อยเก้าสิบนะครับ
ของตาวะ
ออกมาทางด้านขวากลุ่มควันละท่าน
ก็ราชวงศ์ที่ลี่เด้อ
สูงมาเบิ่งหน้ากล้องเลยครับ
โอ้ตาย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 
ตาเป่ากาชัดเจนกันเลยเด้อเบิ่งน้ำทีมงานนะครับเบิ่งเบิ่งเบิ่งน้ำ นะครับ เพราะว่าป้าเป็นตำแหน่งนี้
อย่าเคลื่อนไว้
มันจะเคลื่อนไปน้ำลมใดบ่คำใด อ่า
พี่น้องเมืองเส้นควันบางๆพี่น้อง ควันบางๆเป็นจุดหนึ่งใกล้ๆกับท้องว่ามาสอกนะครับตรงไปบางว่านี่แหละ มันเป็นตำแหน่งของหางทุกท่านเด้อ ทิศทางการไหลกระย้อนออกทางขวานะครับตอนนั้น เขาเส้นควันแล้วนะครับ
เบิ่งคักคัก
ดูกันไปเรื่อยๆ
อันนี้ว่าสาย
เป็นเลขสูงครับ
สองร้อยหกสิบคะแนนผ่านไป
อย่างบอท่านสรุปเตือนเด้อเลขสี่ร้อยว่าธรรมดา
เห็นชัดบ่ครับ
เป็นไฟเป็นเลขสูงนะ
ฮะ ขอเบิ่งน้ำได้บาทนะ
เบิ่งคักคัก
เดี๋ยวจะขาตั้งกล่องแล้วว่า
เบิ่งพุ่นเบิ่งในจอคอมเพิ่น
แปดสิบแล้ว
จอจอคุณก็ได้
เลขร้อยเก้าวา
เสเสจอด
จอคอม
ใดนะครับ
จอนี่ก็ได้
เบิ่งคักคักเด้อเด้อ
บุญบุญจองของเจ้าเบิ้ง
โอ้บ่สิฮะ โอ้
เปิดจองของเจ้าเลย
มันหย่อนแสง สอง
เดี๋ยวครับ
เออ
เปิดจองเดียวกับตำหลวงกันนะ
บาทผมถามได้ว่าเขาเฮ็ดจังซี่เขาเขาได้หยังมีรายได้มีรายได้บ่ครับนี่
เบิ่งเบิ่งทั้งเจ็ดก้อนสองสามว่านะครับสามร้อยผ่านไป
พี่น้องซอยเบิ่ง พี่น้องซอยเบิ่งจังซี่ได้
เขาไม่ได้จ้าง
เบิ่งเลยท่านเบิ่งเด้อ
สิบวิ
เบิ่งคักคัก
บ่ได้จับครับบ่ได้จับ
บอค่ะ
เพิ่นเบิ่งเพิ่น
ดูดี
อันนั้นคือกรรมการ
เพิ่นเบิ่งให้แต่อั่นความชัดของหาง
เออ
ช่องหยังครับนี่
ทั้งเจ็ดก้อนประมาณหนึ่งว่านะครับ
อีสานโปรดักชั่น
ตอนนี้ ยี่สิบแล้ว
โอ้นี่บอกนี่บอกครับดีใจไหมตรงนี้
เบิ่งกันเลยท่าน
เออเบาครับ
เห็นเบิ่งอยู่บางสองสามมือบางหัน
ดกแถวะ
มันมีเสียงผู้ชายว่าอันเจ๊จอยหมอยดกอยู่นะเขาว่าเขาดักลากนะ
โอ้ยอันนั้น
เอาเสีย
พ่อใหญ่กะทิแล้วเว้า
เออบ่แม่น
เออให้ความ
ดอก
เจ้าบ่
สนใจนะครับเบิ่งกันไปน้ำ
เสียงผู้ชายแล้วบ่
นี่ล่ะค่ะ
เออ
เอ้ย
คนไทยกับทีตัวขาด
กันดีว่าต้องแค่ขอเมฆขาวไปข้างนะครับสี่สิบแล้ว
บ่บ่เสียงเสียงอยู่นำกัน เสียงอยู่นำกันบ่ตอนนั้น
แต่ช่องนี้ล่ะนะครับมาเบิ่งน้ำกันนะครับผู้ย่างกับเบิ่ง
เพจเถียงกัน
เออแม่นแม่นสิเป็นเสียงกันนี่แหละเว้าหยอกกันนี่แหละ
น้ำกันมัน เออ
โอ้ยสิบวิอีหลี
เบานะครับ
ฮะ
สิบวิ
หาชิดกับพานไป
นี่ครับเป็นฮอดเปีย
เขาน่าจะมีรายได้เนาะ
กลางเมฆขาว
นี่ ไทย
ฟังไปเลยนะครับ
สี่หกสิบเจ็ด
หกสิบกับพานไป
ผู้ที่ผู้ที่ตามไปเขาก็ได้เขาก็ได้มีรายได้เนาะ
สิบห้าวิ
แม่นครับ
รูปลักษณ์แบบนี้นะเธอบอกเลยว่าเลขสี่ร้อยกินก้อนบัง
เบาท่าน
บอกครับกับเมฆขาวกลางผืนใหญ่นะครับ
เจ็ดสิบแล้ว
สู้ไปหอดดวงจันทร์บุญละค่ะ
เออ สบายสบายนะครับ
สนะแบบสนะแบบสะอาดเลย
เขาลงทุน
นี่
หลาย
บ่สิหลาย
ช่องช่องเทรอดอยู่นี่เพราะเบิ่งได้นี่มีช่องนี้ครับสองช่องนี่แหละที่รอดได้ข้างในนะครับ
อันนี้บ่เจ๊จอยนี่บ่
เออชัดเจนครับ
ค่ะ นี่
ตำแหน่งเขาหาอยู่กลางช่องเลยเลยขึ้นไปนะครับสบายมาก
สบายสบายนะ
ลบอยู่ตอนบั้งไฟมันแตกจังซี่ค่ะก็เห็นแบบนั้นเลยนะ
อยู่ในจุดน้ำเงินไอ้เส้นน้ำเงิน
สบายสบายนะครับพี่น้องเบิ่งรถมาตอนนี้
แต่ส่วนหลายบ่ค่อยเอาลง
รถจากขาล่างๆมาเป็นฝ่ายน้ำเงินตอนนี้สี่ร้อยนะท่าน
กินก้อนบัง
ชัดเจนนะครับ
เบิ่งเบิ่งเด้อบาทจากหันลงอีกมันเป็นจังวีเด้อบาทเด้อเบิ่งเบิ่งบาท
โอ้สิบ่ได้อยู่สี่ร้อยสี่สิบ
มาเบิ่งเลยนะครับมาเบิ่งเลยนะครับ
นี่ละ
บอบอ
เบิ่งเบิ่งน้ำกันไปจากร่องนี่ละ
มันมันบ่หุ่งปานไหนมื้อนี้
นี่
จากทางไฟไหม้
สิได้รอบสี่ร้อยยี่สี่ร้อยสามนี่
แต่มันจะลงว่าเข้าแล้วก็มีก้อนขาวก้อนกลมๆนะครับ
ผมก็ยังเหลือหลายอยู่
เออ
แต่เห็นว่าอะไรในช่วงนี้เรียกภาพภาพเลยครับ
นี่นะบางที่เขาวิจารณ์กันไอ้
เออ
พูดเรื่องว่าภาพพูดนะ
บางอาวแดง
เออ
คือมึงอยู่นี่ว่าบั้งไฟมันเกิดแค่
นะ เออ
มันบ่ได้มันบ่ผ่านดอก
เริ่มจะกระทบนะครับ
มึงอยู่นี่บ่ผ่านแต่อยู่เห็นเลยครับ
ตาลงมา เติม สี่ร้อยสามสิบ
มันออกสี่สิบห้า
สี่ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ
นี่